ยกที่หนึ่งครับคู่ที่สามของรายการถ่ายทอดทางเวิร์คพอยท์ทีวีครับ ศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส ทัวร์นาเมนต์ครับรุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ชิงเงินรางวัลสามล้านบาทครับ เป็นการปะทะระหว่างเรซ่าวีนั่มมวยไทยครับ ฝ่ายแดง นับครับกรรมการ โหจังหวะนี้ครับ นับก่อนครับกรรมการ หม ยกที่หนึ่งครับพักให้น้ำสักครู่ ตามมาต่อครับเกมวันที่ยกที่สองครับคู่ที่สามของรายการครับ ศึก RWS RajadamnernWorldSeries ครับ รุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ปอนด์ชิงเงินรางวัลสามล้านบาทครับ เรซ่าวีนั่มมวยไทยครับฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินนี่แบดเรเวอร์ชั่นภูเก็ตครับหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์ครับยกเมื่อสักครู่นี่ เรซ่าครับ สับศอกให้แบดครับไปฟังกรรมการนับแปดครับทำให้แต้มของเขานี่ สิบ แล้วก็แบดนี่แปดครับต้องดูยกนี้ครับแบดนี่จะแก้เกมแก้สถานการณ์แบบไหนครับ เรซ่านี่ไม่ธรรมดาครับนักชกคนนี้ครับวัยยี่สิบสามปีครับจากประเทศอิหร่านครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวย วีนัมมวยไทยครับผลงานล่าสุดของเขาครับแพ้คะแนนชาโดสิงห์มาวินครับ เมื่อสี่มีนาคมที่ผ่านมา นี่ครับชนมาหมดแล้วครับมวยเก่งๆดังๆครับสำหรับเรซ่าครับเพชรมรกตก็เจอมาแล้วครับ แข้งขวา แบดครับจากสหราชอาณาจักรครับ ต้องดูครับจะแก้เกมแก้สถานการณ์แบบไหนครับไปโดนนับแล้วครับยกที่ผ่านมาสับศอกซ้ายเสียบเข่าขวาแล้วก็โดนหักทิ้งลงไป สับขาล่าง ขวางหน้าตั้งยัดเข่าขวาเสียบเข่าขวายัดเข่าซ้ายยัดเข่าขวาเสียบเข่าซ้ายโอ้โห ชุดนี้ครับแบดไม่ธรรมดาครับแข้งขวาตัดล่าง ขยับ ยัดเข่าซ้ายสับขาล่าง หมัดหนึ่งสองเสียบเข่าซ้ายแบด หมดยก ที่สอง ตามมาต่อครับเกมนาทียก ที่สามยกสุดท้ายครับเลซ่าแดงน้ำเงินแบด โอ้ยแข้งซ้ายตวัดก้านคอ หมดยกที่สามยกสุดท้าย
All three judges
เอาละครับรอกรรมการรวบรวมคะแนนชูมือเป็นทางการอีกครั้งครับ
We have a winner.
รุ่นหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์กลุ่ม เอ ครับ
Unanimous decision.
เป็นทางด้านเรซ่าวีนั่มมวยไทยครับที่เฉือนเอาชนะคะแนนแบด เรโวชั่นภูเก็ตครับไปแบบสนุกสุดมันขาดลอยท้ายๆครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมมาแล้วดาวผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ